สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบครั้งที่1นะคะ เราจะเรียนโจทย์ปัญหาการบวกและการลบทั้งหมด3ครั้งนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเลยค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดแก้โจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆเปิดมาหน้า146นะคะ เมื่อคุณครูอ่านโจทย์ปัญหาแล้วให้เด็กๆฝึกวิเคราะห์โจทย์นะคะ ว่าโจทย์ที่คุณครูอ่านเป็นการบวกหรือการลบนะคะ แล้วเราก็จะมา หาคำตอบกันนะคะ ข้อที่ 1.1 ค่ะ ตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้7ลูก ตอนเย็นเก็บมะนาวได้12ลูก พ่อเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูก ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ จะมีคำสำคัญคำสำคัญก็คือคำที่ถ้ามีในโจทย์นั้นแล้วเราจะสามารถรู้ได้เลยว่า โจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบเดี๋ยวคุณครูอุ้ยจะให้เทคนิค ถ้ามีคำว่าทั้งหมดคำว่าทั้งหมดคือการเอามารวมกันทั้งหมดเลย การเอามารวมกันคือการทำให้จำนวนมันเพิ่มขึ้น ถ้าการทำให้จำนวนมันเพิ่มขึ้นในทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือการบวกนั่นเอง แต่ถ้าทำให้ลดลงในทางคณิตศาสตร์ก็คือการลบนะคะ ข้อนี้มีคำว่าทั้งหมดนะคะ โจทย์ถามว่าพ่อเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูกแสดงว่าต้องเป็นการอะไรคะ การบวกแน่นอน เด็กๆเขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อน ตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้7ลูก ตอนเย็นเก็บมะนาวได้อีก12ลูก ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ7บวก12เท่ากับเท่าไหร่7บวก12เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ7บวก12เท่ากับ19นั่นเองค่ะ ตอบพ่อเก็บมะนาวได้ทั้งหมด19ลูก เวลาตอบนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาให้เด็กๆเขียนเป็นตัวเลขไทยเสมอนะคะ ต่อไปข้อที่ 1.2 พลอยมีกระถาง13ใบใช้ปลูกพริก8ใบพลอยเหลือกระถางกี่ใบ ข้อนี้มีคำว่าเหลือ ถ้ามีคำว่าเหลือ แสดงว่าเป็นการลบนะคะ เหมือนกับข้อนี้ที่เขาบอกว่าเคยมีกระถางอยู่13ใบใช้ไปคือมันทำให้มันเหลือน้อยใช่ไหมคะ ข้อนี้ ประโยคสัญลักษณ์จะเป็นการลบนะคะ แต่ว่าเด็กๆเขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อนพลอยมีกระถาง13ใบค่ะ เด็กๆก็เขียน13ใบลงไป ใช้ปลูกพริกไป8ใบ พลอยเหลือกระถางกี่ใบ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ13ลบ8เท่ากับเท่าไหร่ ตอบข้อนี้ว่า13ลบ8เหลือ5ใบค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะข้อ 2.1 ค่ะ พ่อเพาะเมล็ดถั่วเขียว 14 กระถาง เมล็ดงอก 6 กระถาง เหลือที่ยังไม่งอกกี่กระถาง โจทย์ถามว่าเหลือที่ยังไม่งอกกี่กระถาง มีคำว่าเหลือมาอีกแล้ว นะเด็กๆคิดได้หรือยังว่าต้องเป็นการลบหรือการบวก เก่งมากนะคะ ต้องเป็นการลบ แต่ว่าเขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อน พ่อเพาะเมล็ดถั่วเขียว 14 กระถาง เมล็ดงอกไป 6 กระถาง ใช่ไหม เหลือที่ยังไม่งอก เขาอยากรู้ว่าที่ยังไม่งอกนะกี่กระถาง ก็ต้องเอา 14 มาลบกับ 6 14 ลบ 6 เท่าเหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เหลือ 8 กระถางนะคะ ต่อไปข้อที่ 2.2 แม่มีแอปเปิลเขียว 5 ลูก มีแอปเปิลสีแดง 11 ลูก แม่มีแอปเปิลทั้งหมดกี่ลูก มีคำว่าทั้งหมดอีกแล้วแสดงว่าต้องเป็นเอาแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงมารวมกันใช่ไหมคะ เขาต้องการรู้ว่าแอปเปิลทั้งหมดมีกี่ลูกใช่ไหม เด็กๆก็เขียนบอกก่อนว่าแม่มีแอปเปิลเขียว 5 ลูก มีแอปเปิลสีแดง 11 ลูก ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ5บวก11 เท่ากับเท่าไหร่ ตอบค่ะ5บวก11 เท่ากับ 16 ลูกนั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อไปหน้า 148 นะคะ เขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เด็กๆต้องรู้จักก่อนประโยคสัญลักษณ์คืออะไร ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สัญลักษณ์แทนโจทย์ปัญหานะคะ เป็นสัญลักษณ์ทางตัวเลขนะคะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์จะมีอยู่2ลักษณะนะคะ ก็คือประโยคสัญลักษณ์แบบเปิดนะคะ เปิดไว้ให้หาคำตอบนะคะ แล้วก็คือประโยค แล้วอีกหนึ่ง ประโยคก็คือประโยคสัญลักษณ์แบบปิดนะคะ แบบปิดก็คือมีคำตอบแล้วไม่ต้องไปหาอีกนะคะ ที่คุณครูพาเด็กๆเขียนว่า สมมติ1บวก1เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่คือประโยคสัญลักษณ์แบบเปิดนะคะ เด็กๆคะ แม่มีมะละกอ 10 ผล มะละกอสุก 3 ผล แม่มีมะละกอทั้งหมดกี่ผล มีคำว่าทั้งหมดอีกแล้ว แสดงว่าเป็นการอะไรคะ แสดงว่าเป็นการบวกใช่ไหมคะ เป็นการบวกเด็กๆก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ไปเลยคือ10บวก3เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆคิดหาคำตอบสิคะ10บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ10บวก3เท่ากับ13นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อมีชะอม 12 กรัม แบ่งให้ยาย 7 กรัม พ่อเหลือชะอมกี่กรัม มีคำว่าเหลือค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เป็นยังไงคะ ถ้ามีคำว่าเหลือ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ต้องเป็นการลบแน่นอนใช่ไหมที่คุณครูอุ้ยบอกไป ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็เลยเป็น 12 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่12 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่คะ12 ลบ 7 เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลุงซื้อปุ๋ยมา 14 ถุง ใช้ไป 6 ถุง ลุงเหลือปุ๋ยกี่ถุง เหลือมีคำว่าเหลืออีกแล้วแสดงว่าต้องเป็นการลบนะคะ เด็กๆจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 14 ลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่14 ลบ 6 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3.4 พ่อปลูกฝรั่ง 5 ต้น ปลูกทุเรียน 13 ต้น พ่อปลูกต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้น ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คืออะไรคะ มีคำว่าทั้งหมดต้องเป็นการบวกใช่ไหมคะ 5 บวก 13 เท่ากับเท่าไหร่ตอบว่า 5 บวก 13 เท่ากับ 18 นั่นเอง เยี่ยมมาก ต่อไปวันนี้ให้เด็กๆไปฝึกคิดคณิตคิดเร็วเช่นเคยนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้คิดคล่องนะคะ สวัสดีค่ะ